คาถาบูชาหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บันไดอิฐ อิติ นาเมธะ อาราเม สุปะติฏฐิตัง ทีปะทูปาทีหิ วัตถูหิ เทวะมะนุสเสหิ ปูชิตัง รัตตะปากะฏัง มะหาเถรัง สิระสา วะนะมามิหัง ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการกราบไหว้บูชาหลวงพ่อแดงด้วยเศียรเกล้า ที่เหล่าเทวดาและมนุษย์บูชาแล้วด้วยวัตถุทั้งหลาย มีธูปเทียนเป็นต้น ซึ่งประดิษฐานไว้ดีแล้วในอารามนี้ อันมีชื่อว่าวัดเขาบันไดอิฐ